วัยรุ่นชอบเสี่ยง ชอบร้อง และชอบโซสา
เอาอีเราตีห้องนั่นตายไปแล้วนั่น
ประจำโค้งนี่ไปเบิ่งมันกันน่ะ
เป็นหนังบ่ล่ะบักละ เป็นหนังบ่ล่ะนี่ มีพรบบ่
ไม่ครับ
ดีแล้วคันมีพรบเสียรับความคุ้มครองความเสียหายเบื้องต้นโดยไม่ต้องท้าพิสูจน์ความผิด แถมยังเสียรับการดูแลรักษาพยาบาลทั้งสองฝ่ายใครเป็นฝ่ายถูกเสียรับค่าสินไหมทดแทน
ไอ้ไอ้เอามันขึ้นก่อนเอามันไปนั่งก่อน
สิทธิผู้ใช้รถใช้ถนนก็คือคันเสียชีวิตเสียรับค่าสินไหมทดแทนห้าแสนบาท กรณีสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพถาวรเสียรับค่าสินไหมทดแทนตั้งแต่ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท
พาผมไปโรงบาล
ฟัง ยามขี่รถนั่นบ่ฮู้จักระมัดระวังเดี๋ยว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 
ฟังต่อเสียรับค่ารักษาพยาบาลจากการบาดเจ็บบ่เกิน แปดหมื่น บาท
คันนอนโรงพยาบาลนี่สิได้รับค่าชดเชยมื้อละสองร้อยบาทบ่เกินยี่สิบมื้อดีนะที่มีพรบน่ะคันบ่มีสิต้องมีโทษถึงจำถึงปรับเข้าใจบ่นี่
โอเคครับ พาผมไปโรงบาลเถอะ
เดี๋ยวคันผู้ขับขี่เป็นฝ่ายผิดหรือว่าต้องมีผู้รับผิดเสียรับค่าเสียหายเบื้องต้นบ่เกิน หกหมื่นห้าพัน บาท โอเคป่ะ
เท่าพันไปหาหมอเถอะ บ่ติดสุกแม่ สุก โอ๊ยเร็วเร็วกันนะ
หากยังมีข้อสงสัยสามารถโทรไปที่สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก ย้ำหนึ่งหนึ่งแปดหก